คอมมิชชั่นนะคะ โปรแกรมคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะคะ CM200 นะคะ มีไว้สำหรับนะคะคำนวณค่าคอมมิชชั่นของพนักงานนะคะ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะแล้วหน้าจอคอมนะคะ จะขึ้นมาให้เลือกบริษัทหรือว่าสาขาที่เราต้องการที่จะคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะคะ เลือกปีนะคะ ปีที่เราจะประมวลผลนะคะ แล้วก็เลือกเดือนนะคะว่าเราจะคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้พนักงานเดือนไหนนะคะ แล้วมาดูแถบสีเขียวนะคะ ให้กดทีละแถบนะคะ ประมวลผลรายการสินค้าที่คิดค่าคอมนะคะแล้วก็กด yes นะคะ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ประมวลผลนะคะ ใบงานที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นตามเงื่อนไขนะคะ แล้วก็กด yes นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ประมวลผลสรุปค่าคอมนะคะ ตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ กด yes เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การบันทึกการตรวจพื้นที่นะคะ สามารถกำหนดเงื่อนไขได้นะคะว่า พื้นที่ที่ทีมช่างแต่ละทีมเนี่ย ที่เขารับผิดชอบอยู่นะคะ สะอาดหรือไม่สะอาดนะคะ แล้วถ้าไม่สะอาดแล้วเนี่ยเราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้นะคะ ว่าหักเขากี่เปอร์เซ็นต์ของค่าคอมที่ได้นะคะ สามารถ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถบันทึกได้นะคะ ติ๊กเปลี่ยนว่าสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์หมายเหตุ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ